มพงษ์อุมวันครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าเยอะเลยทีเดียวนะครับเผลอแป๊บเดียววันนี้วันศุกร์แล้วนะครับศุกร์ที่
ครับผม
17 เดือนสิงหาคมนะครับก็เหลือเวลาประมาณอีก สี่สิบสาม วันนะสำหรับท่านที่จะเกษียณอายุราชการก็ตอนนี้ก็เริ่มผ่อนผ่อนลงสบายๆนะครับปล่อยเกียร์ว่างบ้างนะครับเพื่อความพร้อมเพรียงในการที่จะเตรียมความพร้อมที่จะทำให้ร่างกายนั้นปรับสู่สภาวะความเป็นปกติของวิถีชีวิตนะกับผู้เกษียณอายุราชการนะครับมาเรื่องของโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ท่านสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับบอกว่าหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนเมื่อเร็วๆนี้นะครับที่ประชุมก็เห็นชอบให้ผู้รับทุนรุ่นสามนะซึ่งมีอยู่ห้ารายนะครับกลับมาศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาเอกชนของไทยตามความต้องการของผู้รับทุนนะครับรวมถึงเห็นชอบการสละสิทธิ์ของผู้รับทุนสองรายก็คือจากอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมและก็ผู้รับทุนจากอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับโดยทั้งสองรายขอสละสิทธิ์กัน ขอสละขอสละสิทธิ์นะครับเพราะต้องการเตรียมตรวจสอบคัดเลือกเข้าศึกษา ของกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากนั้นก็ที่ประชุมนะครับก็ได้รับทราบผลการดำเนินการโครงการ ของโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนรุ่นที่สามนะครับก็ปรากฏว่ามีผู้ได้รับทุนทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบสองคนและผู้เข้าร่วมโครงการประเภททุนส่วนตัวจำนวนเก้าสิบสองคนก็แยกเป็นเป็นเรียนต่างประเทศสิบเอ็ดคนแล้วก็ในประเทศแปดสิบหนึ่งคนนะครับโดยท่านรัฐมนตรีสุชาติธาดาธำรงเวชนะครับก็กำชับให้การดำเนินการต่างๆให้ยึดถือปรัชญาเดิมที่ต้องการให้โอกาสนักเรียนเก่งที่ยากจนนะครับไปดูโลกภายนอกนะได้ไปศึกษาต่างประเทศเพื่อนำวิชาความรู้ด้านการบริหารประเทศกลับมาพัฒนาประเทศในอนาคตนะครับจึงไม่สมควรที่จะออกกฎระเบียบที่ซับซ้อนทำให้นักเรียนบางคนเสียสิทธิ์นะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมของนักเรียนก่อนการเดินทางไปศึกษาต่อนั้นก็ขอให้ดำเนินการอย่างเสมอภาคเปิดโอกาสให้ทุกอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงนะครับขณะเดียวกันทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็จะนำนักเรียนทุนเข้าคารวะนายกรัฐมนตรีนะครับในวันที่สามสิบสิงหาคมนะครับเรื่องของกองทุนอาหารกลางวันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านพิษณุตุลสุขนะครับก็บอกว่าเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับหลังจากที่มีบริษัทคริปนะครับคริคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงการคลังได้ทำการประเมินผลย้อนหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในสี่ด้านนะครับปรากฏว่าการดำเนินการไม่ผ่านเกณฑ์นะครับได้คะแนน สองจุดหนึ่งห้าเก้าหก นะครับก็คือในเกณฑ์ที่สามจากคะแนนเต็มห้านะครับก็พบว่ากองทุนดังกล่าวนั้นมีการประผลการประเมินต่ำนะครับก็เลยทำให้มาทบทวนกันใหม่นะครับเรื่องนี้นะครับทางท่านพิษณุตุลสุขนะครับโดย คณะกรรมการก็จะมีการเชิญกันมาประชุมนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็หารือเพื่อทบทวนประสิทธิภาพของกองทุนว่าจะคงไว้หรือยุบทิ้งนะครับโดยเบื้องต้นนี้ก็จะให้สพฐนั้นกลับมาทำแผนยุทธศาสตร์ที่แสดงแสดงแผนรองรับการใช้จ่ายเงินนะครับโดยมีแผนการติดตามประเมินผลที่ชัดเจนและก็รองรับในอนาคตอีก สามถึงสี่ ปีนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการประชุมกันแล้วนะครับก็ทำแผนทำร่างกรอบแผนยุทธศาสตร์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ห้าสิบเก้า เสร็จเรียบร้อยก็มีกลยุทธ์ทั้งห้าด้านนะครับก็คือหนึ่งการบริหารจัดการองค์กรการปฏิรูปบริหารจัดการกองทุนและก็การเพิ่มพูนทุนสู่เด็กและก็การพัฒนาประชาสัมพันธ์และก็อาหารกลางวันเพื่อการเรียนรู้นะครับเอาก็ลองดูว่ากองทุนอาหารนั้นจะไปรอดหรือไม่อย่างไรนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ <coughs> ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะครับขณะนี้ครม.ก็เห็นชอบ ร่างกฎหมายที่ออกตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบนะครับทั้งทั้งสี่ฉบับเรียบร้อยแล้วนะครับโดยนางสาวสันสดีนาคพงศ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็แถลงข่าวนะครับภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงที่ออกตามพระราชบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมสี่ฉบับนะครับซึ่งที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้วตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอก็เห็นชอบเรียบร้อยแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเรื่องของท่านเขตพื้นที่บ้างนะครับท่านผู้การยงยุทธสายคงผู้อำนวยการสพมเขตพื้นที่ ยี่สิบสอง นะครับก็มีการประกาศผลการประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติพุทธชยันตรีเฉลิมราชปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับก็มีการประกวดเรียบร้อยแล้วผลปรากฏมาว่าออกมาดังนี้นะครับโรงเรียนนาทมวิทยานะครับโครงการจิตอาสาไวยใสคุณธรรมคู่ใจสารสายใยครอบครัวได้รางวัลที่หนึ่งนะครับที่สองได้แก่โรงเรียนเชียงยืนวิทยาโครงการเชียงยืนวิทยาร่วมใจสร้างสรรค์ความดีมีจิตอาสาสารสายใยชุมชนและรางวัลที่สามโรงเรียนพลแพงพิทยาคมครับโครงการเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมทำความดีถวายองค์ภูมิแปดสิบห้าพรรษานะครับและก็ในส่วนผลการประกวดออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีโรงเรียนนาทมวิทยานะครับก็จะไปร่วมทำการแข่งขันในระดับ ระดับภาคสูงนะครับก็ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพุทธชยันตีเฉลิมราชปีห้าห้าภาคสูงสิบในวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษามุกดาหารเป็นผู้จัดนะครับและขณะเดียวกันทั้งสามโรงเรียนก็จะไปประกวดโครงงานระดับภาคครั้งที่สิบนะครับของมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์จังหวัดนครราชสีมาวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาคมก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับที่อาคารสุรพัฒน์สองมหาวิทยาลัยสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาอ่ะลูกหลานคุณธรรมดีๆอย่างนี้ก็จะทำให้บ้านเมืองเราสงบได้นะครับก็ยินดีทั้งสามโรงเรียนด้วยกันและกันนะครับมาตั้นข่าวจากเรื่องของการจัดงานมหกรรม วิชาการ อี พี และ เอ็ม อี พี Open House ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจัดที่ โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยจะจัดวันจันทร์ที่สิบเก้าและก็อังคารยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับมาจันทร์ที่สิบเก้า สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับนะก็จะมีโรงเรียนที่เปิดเปิดการเรียนการสอน อี พี และ เอ็ม อี พี นะครับก็ไปร่วมกันจัดที่โรงเรียนสตรี จังหวัดร้อยเอ็ดสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มีนักเรียนจากโรงเรียนอุเทนพัฒนาบ้างนาแกสามัคคีวิทยาบ้างนพว ปิยะอย่างนี้นะครับก็ไปร่วมกันนะครับวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคมก็ลูกหลานก็จะไปโชว์ความสามารถกันที่นั้นใครอยากจะไปดูนะครับความยิ่งใหญ่ของ อี พี และ เอ็ม อี พี Open House เป็นอย่างไรเพื่อจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนนะครับมาสพปเขตหนึ่งบ้างนะครับท่านมารุตอุปนิสากรก็จะมีการจัดโครงการส่งเสริมพัฒนาครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับโดยใช้กระบวนการวิจัยปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมนะครับโดยจะจัดในวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ห้องประชุมหนองบึกหนึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับก็จะมีครูจากโรงเรียน ประถมศึกษาที่สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยห้าสิบสองโรงเรียนครับเข้ามาเข้ารับการอบรมในครั้งนี้นะครับวันนี้นะครับท่าน อัยการจังหวัดนครพนมครับท่านเปรมศักดิ์พุ่มจันทร์ก็จะไปเป็นประธานในการจัดอบรมโครงการความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวแก่สตรีและเยาวชนนักเรียนให้กับคณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับวันนี้ก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเวลาเก้านาฬิกาที่หอประชุมไทยย้อโรงเรียนอุเทนพัฒนาครับหนุ่มเซลิก้าสีแดงแรงฤทธิ์ครับท่านผู้ในการบุญธรรมสิทธิภาผู้ในการโรงเรียนบ้านหาดกวนนะครับโทรศัพท์กลิ้งกลางมาบอกว่าขอขอบพระคุณคุณเพลินใบศรีสวัสดิ์นะครับครูโรงเรียนบ้านหาดกวนพร้อมครอบครัวครับได้บริจาคเงินสดจำนวน สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับเพื่อสร้างเวทีพร้อมอุปกรณ์ให้กับโรงเรียนบ้านหาดกวนตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมในนามของคณะครูอาจารย์และนักเรียนพร้อมกับคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหาดกวนนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณคุณเพลินใบศรีสวัสดิ์พร้อมครอบครัวเป็นอย่างสูงที่ให้การสร้างเวทีเปิดโอกาสให้ลูกหลานได้แสดงออกบนเวทีของโรงเรียนบ้านหาดกวนนะครับปิดท้ายหน่อยก็แล้วกันครับท่านนายอำเภออำนวยโพทองนะครับก็บอกว่าอำเภอท่าอุเทนร่วมกับกรมพละ กระทรวงการท่องเที่ยวแห่ง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมนะครับจะดำเนินการโครงการจัดการแข่งขันฟุตบอลมวลชนอำเภอท่าอุเทนครับครั้งที่แปด สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าระหว่างวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมถึงสองกันยายนนะครับโดยจะแข่งที่ สนามกีฬาโรงเรียนอุเทนพัฒนาอ้าวใครที่อยู่ในพื้นที่เขตอำเภอท่าอุเทนก็เตรียมสมัครและก็จะเริ่มทำการแข่งขัน ในเร็ววันนี้ตามที่กำหนดครับท่านสวัสดีครับ
ครับ